ทุกคนรู้จักเส้นอุด้งแบบน้ำกันเยอะแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ทำกินเองที่บ้านและตีชวนมาทำอุด้งผัดแห้งค่ะชมดอกกุหลาบที่กำลังบานสวย
คะ ค่ะ
さようなら。
ๆบายบายอนุบาล1กับอามูกัน โอเฮโอโกไซมัสสวัสดีจากญี่ปุ่นจ้า วันนี้รตีชวนมาทำอุด้งผัดแห้งกันนะคะ
ว่า
เป็นการทำกินเองง่ายๆ ไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรของอะไรในตู้เย็นหรือว่ามีของอะไรที่บ้านก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
มี
เริ่มต้นจากผัดเบคอนให้หอมๆก่อนนะคะ
ค่ะ
เมื่อเช้าพี่เคนก็ได้ซื้อผักมาเพิ่มค่ะ ผักก็จะถุงประมาณ 100 กว่าเยนหรือประมาณ 20-30 บาทนะคะ ก็จะมีกระหล่ำปีถั่วงอกแครอทผสมในส่วนอุด้งก่อนที่จะเอามาผัดละตีเห็นพี่เคนเขาเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนจ้าอ๋อก่อนใส่อุด้งลงไปผัดก็ใส่ทูน่าลงไปก่อนนะคะ
อยู่
ต่อจากนั้นก็ค่อยๆผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยการกินมื้อเดียวนะคะ
คือ
ของสามีญี่ปุ่น ถ้าเป็นเราผัดกระทะใหญ่ขนาดนี้กินได้3วันเลยจ้า
ค่ะ
และจะปรุงรสด้วยซอสซีอิ๊วเครื่องปรุงอาหารเส้นของญี่ปุ่น มีส่วนผสมของโชยุ มิริน และดาชิก็คือน้ำซุปนั่นเอง ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบมากชอบน้อย หรือถ้าใครเคยกินหมี่เย็นจุ่มซอสก็มาจากซอสตัวนี้นี่แหละค่ะ ต่อจากนั้นก็ใส่ต้นหอมลงไป ตอนผัดก็ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันสุดๆไปเลย ใช้เวลาผัดค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นหอมๆออกมาแล้ว และก็เพิ่มความหอมด้วยปลาโอแห้งลงไปอีก ปลาโอแห้งนี้พี่ชอบใส่ในพิซซ่าญี่ปุ่นนะจ๊ะ ทำให้กลิ่นอาหารหอมขึ้นมากๆเลย ผัดเรื่อยๆใกล้ๆสุกแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยเนยอีกนิดนึง ที่นี่ใช้อุด้ง3ห่อก็ใส่เนยไป3ก้อนเลยค่ะ น่าจะหอมๆมันๆสุดๆเมนูนี้ราตีก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยเท่าไหร่ค่ะราตีเป็นคนทำอาหารส่วนมากก็จะทำอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นนานๆก็จะทำครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆชอบกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมคะ วันนี้ไม่มีวัตถุดิบอะไรและตีก็เลยบอกให้พี่เคนทำอาหารกินเองจ้า แกก็เลยเตรียมวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ
จ้า
ก็เลยออกมาได้เมนูนี้ ยากิอุด้งหรือว่าผัดอุด้งแห้งนั่นเองปิดท้ายด้วยเทมปุระกรอบ ปกติราตีเคยเห็นแกชอบใส่อุด้งน้ำนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาผัดรวมด้วย เวลาตักเข้าปากมันจะเป็น texture กรอบๆกรุบๆอร่อยดีเหมือนกันค่ะ เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูประหยัดได้อีกเมนูนึง เพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้ส่วนมากราคาไม่แพงค่ะได้เยอะขนาดนี้ตกประมาณ
หนึ่ง
170 บาทไทย แต่ก็น่าอร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆเห็นอาหารญี่ปุ่นชามนี้แล้วอยากลองชิมไหมคะ
ไทย เพื่อน
ข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเช็คสภาพอากาศนิดหน่อย ช่วงนี้เริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วอากาศก็เริ่มดีขึ้น
ช่วย
ช่วงฤดูหนาวต้นไม้เหี่ยวแห้งมากๆเลยรดน้ำต้นไม้ก่อนไปส่งลูกโรงเรียนซะหน่อยเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้ากันจ้า
ค่ะ ก็เลยลด เพิ่ม
ต้นไม้ก็เริ่มผลิดอกออกใบ มองไม่เห็นรถไฟวิ่งผ่านหลังบ้านแล้วจ้าวันเวลา1ปีก็เร็วมากเลยนะคะแบบวันนี้ลูกก็จบอนุบาล1แล้ว
จ้า
เด็กที่เคยร้องไห้ก็เดินไปโรงเรียนได้เองค่ะมาก็เล่นเกมตามปกติแม่ที่มีลูกรุ่นเดียวกันก็ดีใจเหมือนกันใช่ไหมคะว่าลูกจบอนุบาล1เรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าดีใจแบบบอกนี้ลาไปกับดอกซากุระสวยๆนะคะบ๊ายบาย
กลับ แม่ แล้ว ไม่ถูก